สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินได้นำประมวลภาพเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีมาฝากทุกๆคนนะคะ ในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปยังจังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ดูงดงามมากนะคะ สวมใส่ชุดไหม เครื่องถนิมพิมพาภรณ์ของเจ้าคุณพระนะคะก็สวยงามมากนะคะ เลอค่าคู่ควรค่ะ คงต้องมีที่มาที่ไม่ธรรมดาแน่ๆนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ วันนี้ก็ดูสวยสดงดงามจริงๆเลยนะคะ ชุดที่ท่านสวมใส่เป็นชุดผ้าไหมนะคะ แต่ก็ดูทันสมัยนะคะ ทันสมัยมากเลยนะคะ สวยสดใสสไตล์เจ้าคุณพระจริงๆนะคะ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คงจะมีความสุขที่ได้ชมภาพของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ